สวัสดีค่ะ แตงโมนะคะ วันนี้มาอัปเดตปากกระจับหมออาร์มนะคะ หนึ่ง เดือนค่ะ เทคนิคของหนูนะคะ ก็จะเป็นปากบนปากล่างนะคะ แล้วก็ลิปกราฟยกมุมปากด้วยนะคะ คุณหมอนะคะก็จะบอกว่าปากของหนูอะค่ะ ปากเดิมเป็นปากกว้าง ปากหนาค่ะ แล้วก็ปากใหญ่ไม่เป็นทรง ปากมันเท่ากันทั้งบนทั้งล่างอะค่ะ เราก็ไม่ชอบปากของเราตั้งแต่เด็กๆเลย คุณหมอก็ออกแบบให้ตรงกับใบหน้าของเราให้รับกัน หลังทำก็ดูกระจกแล้วรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นตั้งแต่หลังทำไป สาม วันแรกเลยค่ะ ชอบทรงตั้งแต่ตอนแรกเลย มุมไหนก็คือเราก็มั่นใจ หน้าตรงเราก็เชิด เพื่อนที่ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทักว่าเออหลังทำมาหน้าเราดูละมุนขึ้นหวานขึ้น ทรงสวยนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือปิดตำนานสาวปากห้อยไปเลย แนะนำ Beproud Clinic นะคะ ก็คือหนูเป็นคนที่ดูรีวิวมาเยอะมากจริงๆ แล้วก็ตัดสินใจมาทำที่นี่ก็คืออยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าที่นี่เอาอยู่จริงๆค่ะ สวยครบจบที่ Beproud Clinic ค่ะ